สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรคัมภีร์ใบลานและเอกสารโบราณ วัดมณีสถิตกปิตถาราม จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมณีสถิตกปิตถาราม หรือวัดทุ่งแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ทอดพระเนตรคัมภีร์ใบลานและเอกสารโบราณของวัดทุ่งแก้วและวัดขวิด ที่ค้นพบจากหอไตรของวัดมณีสถิตกปิตถาราม โดยมีใบลานเก่าที่สุด สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานอกจากนี้ยังมีคัมภีร์สมัยธนบุรีรวมทั้งในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งแบ่งออกเป็นหมวดต่างๆ อาทิ พระวินัยปิฎก พระธรรมปิฎก หนังสือเทศน์ นอกจากคัมภีร์ใบลานแล้ว จากการสำรวจเพื่อทำบัญชีเอกสารโบราณ พบว่ามีหนังสือสมุดไทยอีกหลายประเภท ทั้งสมุดพระมาลัย สมุดพระธรรม วรรณกรรม พงศาวดาร และตำราต่างๆ อาทิ ตำรายัน ตำรายา ตำราโหราศาสตร์และมีภาพถ่ายสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี เจ้าคณะใหญ่หนใต้ และเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุทัยธานี ผู้อุปถัมภ์วัดมณีสถิตกปิตถาราม พระอารามหลวง รวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เจ็ด ทั้งนี้วัดมณีสถิตกปิตถาราม นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาแล้วการที่พบเอกสารโบราณต่างๆ แสดงให้เห็นว่ายังเป็นแหล่งเรียนรู้สหวิทยาการของเมืองอุทัยธานีในสมัยโบราณอีกด้วย สำหรับวัดมณีสถิตกปิตถารามเดิมชื่อวัดมณีธุดงค์สงฆ์มูลิกาวาสสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยพระอาจารย์แย้มวัดโมลีโลกวัดท้ายตลาดกรุงเทพมหานครได้ธุดงค์ไปพักบริเวณนั้นที่เป็นป่าไผ่ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าทุ่งแก้ว นายพุ่มและนางพินพงนุ่มกุลได้สร้างศาลาถวาย ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเสด็จไปยังเมืองอุทัยธานีและได้ประทานชื่อวัดใหม่ว่าวัดทุ่งแก้ว หลังจากนั้นมีการรวมตัววัดขวิดกับวัดทุ่งแก้วเป็นวัดเดียวกันและสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดมณีสถิตกปิตถารามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในงานพิธีมงคลของชาวบ้านในอดีตและยังนำไปรวมกับน้ำศักดิ์สิทธิ์แหล่งอื่นๆเพื่อเป็นน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยรัชกาลที่ หก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รัชกาลที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และรัชกาลที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันมีพระครูอุปกิจปริยัติโสพลสุขสุมังคโลเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์สี่สิบรูปและสามเณรยี่สิบรูป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือเกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกรในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ที่หอประชุมจังหวัดพัทลุง ศาลากลางจังหวัดพัทลุง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยชุดไปมอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคในสุกรในพื้นที่จังหวัดพัทลุง โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นผู้แทนรับมอบและนำไปมอบแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่จาก สิบเอ็ด อำเภอ โดยจังหวัดพัทลุงมีเกษตรกรถูกผลกระทบ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย พร้อมกันนี้โปรดให้นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกรในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีณ ศาลาประชาคมอำเภอกาญจนดิษฐ์ โดยมีนายอำเภอในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นตัวแทนเข้ารับมอบนำไปมอบแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่ต่อไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกร ทั้งนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการตรวจพบการระบาดของโรค พี อาร์ อาร์ เอส ในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ ส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงธิติมาชินโชติรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญผ้าห่มพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนห้าร้อยชุด โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้แทนในการรับมอบเพื่อนำไปมอบแก่ผู้ที่กำลังเดือดร้อนสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชน โอกาสนี้ได้เดินทางเยี่ยมผู้ป่วยสูงอายุติดบ้านติดเตียงพร้อมทั้งนำผ้าห่มกันหนาวและกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบให้ถึงบ้านจำนวนสามรายยังความปลื้มปิติต่อผู้ประสบภัยหนาวที่มีพระเมตตาห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเสมอมา
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ